ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Book and Bed ที่ที่เราจะพาทุกคนไปพักใจกับนิทานดีๆ และเรื่องเล่าอันอบอุ่นก่อนนอนค่ะ วันนี้เรากลับมากับนิทานอีสปตอนที่ 4 แล้วนะคะ เราจะรวมนิทานสั้นสอนใจ และข้อคิดดีๆจากเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ถ้าพร้อมแล้ว หยิบผ้าห่มมาคลุมให้สบาย จิบชาอุ่นๆสักแก้ว แล้วมาฟังนิทานไปด้วยกันนะคะ นิทานอีสปตอนที่ 61 วัวกับสุนัขกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวัวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในคอกหลังบ้านของชาวนา มันเป็นวัวที่ทำงานอย่างหนัก ตื่นแต่เช้าเพื่อไปไถนา ลากเกวียน และช่วยงานหนักต่างๆ โดยไม่ปริปากบ่น ในคอกเดียวกันนั้น มีสุนัขตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันไม่ได้มีหน้าที่อะไรเป็นพิเศษ มันชอบนอน เดินไปเดินมา และบางครั้งก็มานอนพักอยู่บนกองหญ้าแห้งนุ่มๆ ซึ่งเจ้าวัวใช้กินเป็นอาหารในเย็นวันหนึ่ง หลังจากเจ้าวัวทำงานมาหนักทั้งวัน มันกลับมาที่คอกและเดินตรงไปที่กองหญ้า ทันใดนั้นเอง สุนัขที่นอนอยู่ตรงนั้นก็ลุกขึ้นเห่า ไล่เจ้าวัวไม่ให้เข้าใกล้กองหญ้า เจ้าวัวตกใจและงงมาก ว่าทำไมเจ้าสุนัขถึงไม่ยอมให้เขากินหญ้า ทั้งๆที่เขาทำงานมาหนักทั้งวัน และหญ้านี้ก็ไม่ใช่อาหารของเจ้าสุนัขซะหน่อย แม้ว่าสุนัขจะไม่ได้กินหญ้าแต่มันก็ไม่ยอมให้วัวใช้งานหญ้ากองนั้น ราวกับว่ามันต้องการกันท่าไว้เฉยๆ ไม่ให้ใครได้ใช้ประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้น ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ต้องการมันจริงๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ไม่รู้จักแบ่งปัน แถมยังขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นได้รับสิ่งดีๆนั้น เป็นคนที่เห็นแก่ตัว นิทานอีสปตอนที่ 62 สุนัขกับนกยูง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสุนัขตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ มันเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ ทำงานเฝ้าบ้านอย่างขยันขันแข็ง ไม่ยอมให้คนแปลกหน้าผ่านเข้าออกโดยไม่รับรู้ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าของบ้านได้นำนกยูงตัวหนึ่งมาเลี้ยง นกยูงตัวนี้มีขนหางที่ยาวงดงามมาก สีสันสดใส ดึงดูดทุกๆสายตาของผู้คนที่พบเห็น มันเดินไปมาอย่างสง่างามในสวนหลังบ้านแขกที่มาเยี่ยมบ้านต่างชื่นชมในความงามของนกยูง ไม่เว้นแต่เจ้าของบ้านเอง ที่เริ่มให้ความสนใจนกยูงมากขึ้นทุกวัน สุนัขเริ่มรู้สึกอิจฉา มันไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งที่มันทำมาตลอดกลับไม่มีใครเห็นค่า ในขณะที่นกยูงเดินอวดขนไปมา ก็ได้รับคำชมมากมาย อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นกยูงกำลังรำแพนอยู่กลางสนาม มันก็เห่าเสียงดังเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่นั่นกลับทำให้เจ้าของบ้านไม่พอใจ เขาดุสุนัขและสั่งให้มันเงียบ เพราะว่าเสียงของมันรบกวนแขกและทำลายบรรยากาศในสวน สุนัขก็เลยได้แต่นอนเศร้าอยู่เงียบๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการอิจฉาผู้อื่นไม่ทำให้เราเป็นที่รัก แต่ความซื่อสัตย์และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดต่างหากที่จะมีคุณค่าในระยะยาว นิทานอีสปตอนที่ 63 สุนัขกับกระต่าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งไล่ตามกระต่ายป่าตัวหนึ่งด้วยความเร็วเต็มกำลัง มันวิ่งผ่านทุ่งนา ข้ามเนินเขา ลอดใต้พุ่มไม้ ด้วยความหวังที่จะจับกระต่ายมาให้ได้ แต่ไม่ว่ามันจะพยายามมากแค่ไหน กระต่ายตัวนั้นก็วิ่งหนีอย่างว่องไว มุดไปตามซอกทางเล็กๆ และเปลี่ยนทิศทางได้อย่างคล่องแคล่ว ในที่สุดมันก็รอดเข้าไปในโพรงแคบๆที่สุนัขตามเข้าไปไม่ถึง สุนัขเหนื่อยหอบ หยุดยืนมองโพรงด้วยความผิดหวัง และเดินกลับอย่างหมดแรง ในตอนนั้นมีสัตว์ตัวอื่นมองเห็นเหตุการณ์ พวกมันเริ่มพูดคุยกันว่า ทำไมเจ้าสุนัขถึงไล่กระต่ายไม่ทันล่ะ มีสัตว์ตัวหนึ่งพูดว่า กระต่ายนี้เพราะเอาชีวิตรอด แต่ว่าสุนัขวิ่งไล่กระต่ายเพียงเพื่อความสนุกเท่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเรามีแรงจูงใจต่างกัน ผลลัพธ์ก็ย่อมต่างกัน คนที่มีเป้าหมายชัดเจนและทำเพื่อความอยู่รอด มักจะไปได้ไกลกว่าคนอื่น นิทานอีสปตอนที่ 64 สุนัขกับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในโรงนา ทุกๆวันมันจะเดินตรวจตราไปรอบๆ คอยไล่แมวไล่นก ไม่ให้ใครเข้ามาขโมยของ อยู่มาวันหนึ่ง มันเห็นหนูตัวเล็กๆตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากรู หนูตัวนั้นอ้วนท้วนและดูมีความสุข สุนัขสงสัยว่าทำไมเจ้าหนูตัวนี้ถึงได้ดูอ้วนท้วนนัก มันเลยแอบตามดู และพบว่าเจ้าหนูแอบเข้ามากินเมล็ดข้าวในโรงนาอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ สุนัขโมโหมาก มันเห่าเสียงดังและพุ่งเข้าไปจับหนู แต่ว่าหนูก็หัวเราะและมุดหนีเข้ารูไป หลังจากนั้นไม่นาน สุนัขก็เริ่มวางแผนดักรอหนูทุกคืน จนในที่สุดมันก็จับหนูได้ แต่แทนที่มันจะทำร้ายหนู มันกลับคาบหนูไปให้เจ้าของดู เพื่อเตือนเจ้าของว่า สิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างหนูก็อาจสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้ หากปล่อยปละละเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูแคลนกับภัยเล็กๆ เพราะหากไม่ระวังมันอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่โดยไม่รู้ตัว นิทานอีสปตอนที่ 65 สุนัขกับนกกระจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งเดินหาของกินอยู่ข้างทาง มันทั้งหิวทั้งเหนื่อย แต่ไม่มีใครสนใจจะให้อาหารมันเลย ขณะเดียวกันนั้นมีนกกระจอกตัวหนึ่งบินผ่านมา และเห็นสุนัขนอนซมอยู่ข้างถนน มันสงสารเลยบินไปหาเศษขนมปังเล็กๆตามพื้น มาคาบวางไว้ข้างๆสุนัข สุนัขค่อยๆลุกขึ้นกินขนมปังอย่างช้าๆ และเงยหน้ามองนกกระจอกด้วยความซาบซึ้ง นกกระจอกก็คาบอาหารมาเพิ่ม จนสุนัขเริ่มมีแรงเดินอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกัน นกกระจอกบินนำหน้า สุนัขเดินตามหลัง พวกเขาออกเดินทางไปด้วยกัน และนกก็มักจะช่วยหาของกินระหว่างทางให้เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง พวกเขาเดินผ่านไร่นาของชาวบ้าน นกกระจอกเห็นเมล็ดข้าวสาลีที่ตกอยู่ตามพื้น ก็เลยบินลงไปคาบมากิน แต่ชาวนาเห็นเขาก็โกรธมาก เขาไม่พอใจที่นกเข้ามาในไร่ เลยใช้ไม้ฟาดนกกระจอกอย่างแรง สุนัขเห็นแบบนั้นก็ตกใจและโกรธจัด มันเห่าเสียงดัง พยายามปกป้องเพื่อนของมัน ชาวนาเห็นท่าทีของสุนัขก็รู้สึกผิดขึ้นมา เขารีบพานกกระจอกไปรักษาและรับเลี้ยงสุนัขตัวนั้น จากวันนั้นเป็นต้นมา ชาวนาก็เรียนรู้ที่จะมีเมตตาต่อสัตว์ เพราะเห็นถึงมิตรภาพอันแท้จริงของทั้งสอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพไม่จำกัดสายพันธุ์ และความดีเล็กๆที่เรามอบให้กันในยามลำบาก อาจเปลี่ยนใจคนให้เห็นคุณค่าของความเมตตาได้มากขึ้น นิทานอีสปตอนที่ 66 สุนัขกับหมาป่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าผอมโซตัวหนึ่งเดินอยู่ในป่าลึก มันเดินตามกลิ่นอาหารไปเรื่อยๆ จนเจอสุนัขตัวหนึ่งที่นอนพักอยู่ใกล้ชายป่า สุนัขตัวนั้นอ้วนท้วน ขนเงางาม ดูสุขภาพดี มันเงยหน้าขึ้นมาเห็นหมาป่า ก็ทักทายด้วยความเป็นมิตร หมาป่ามองดูรูปร่างของสุนัขตัวนั้นและถามว่า ทำไมเจ้าถึงได้กินดีอยู่ดีถึงเพียงนี้ ทั้งที่ในป่าข้าแทบหาอะไรกินไม่ได้เลย สุนัขยิ้มอย่างภาคภูมิใจและบอกว่า ข้าไม่ต้องหากินเอง เจ้าของให้ข้าวข้าทุกวัน และกับการที่ข้าต้องคอยเฝ้าบ้าน เวลามีคนแปลกหน้าผ่านเข้ามา หมาป่าได้ยินแบบนั้นก็สนใจ และมันก็อยากจะมีอาหารกินทุกวัน โดยไม่ต้องออกล่าแบบนี้ เจ้าสุนัขก็เลยชวนหมาป่าให้มาอยู่ด้วย เดี๋ยวมันจะพาหมาป่าไปแนะนำให้เจ้าของรู้จัก หลังจากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางไปด้วยกัน หมาป่ารู้สึกดีใจที่ชีวิตกำลังจะเปลี่ยน แต่ระหว่างทางหมาป่าก็สังเกตเห็นปลอกคอที่คอของสุนัข มันก็เลยถามว่าปลอกคอนี้มีไว้ทำอะไร สุนัขตอบว่าเจ้าของให้ปลอกคอนี้กับข้าเพื่อเป็นเครื่องหมายว่าข้าเป็นสุนัขของเขามีหน้าที่รับใช้เขาหมาป่าหยุดเดินทันทีและบอกว่าเจ้าอาจจะได้อาหารทุกวันแต่ข้าขอเลือกความหิวกับอิสรภาพในป่าดีกว่าที่จะต้องมีปลอกคอและต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของผู้อื่นหลังจากนั้นหมาป่าก็หันหลังกลับและเดินเข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อิสรภาพมีคุณค่ามากกว่าความสะดวกสบายที่ต้องแลกมาด้วยการเสียตัวตนและเสรีภาพของตัวเอง นิทานอีสปตอนที่ 67 สุนัข ไก่ และสุนัขจิ้งจอกกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขกับไก่เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่าย พอตกเย็นพวกเขาจะออกเดินทางหาที่พักใหม่ พวกมันเคยชินกับการใช้ชีวิตกลางแจ้ง และช่วยดูแลกันและกัน อยู่มาคืนหนึ่ง พวกเขาเดินทางมาถึงต้นไม้ใหญ่ริมป่า เจ้าไก่บินขึ้นไปนอนบนต้นไม้สูง ส่วนสุนัขนอนเฝ้าอยู่ใต้ต้นไม้ ในเช้าวันถัดมา เจ้าไก่ตื่นแต่เช้าและขันตามธรรมชาติของมัน เสียงของมันนั้นดังกังวานไปทั่วบริเวณ จนทำให้สุนัขจิ้งจอกที่แอบอยู่แถวนั้นได้ยินเสียงของไก่ และมันก็อยากจะกินไก่เป็นอาหารเช้า มันค่อยๆย่องเข้ามาหวังจะจับไก่ โดยไม่รู้ว่ามีสุนัขตัวใหญ่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ ทันทีที่มันเข้ามาใกล้ สุนัขก็ลุกขึ้นและพุ่งเข้าใส่มันด้วยความรวดเร็ว ทำให้สุนัขจิ้งจอกตกใจและรีบวิ่งหนีทันที เจ้าไก่รอดพ้นจากอันตราย เพราะว่ามันมีเพื่อนที่รู้ทันภัยคอยอยู่เคียงข้าง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีเพื่อนแท้ที่คอยปกป้องและเตือนภัย คือสิ่งที่ล้ำค่าในชีวิต เพราะบางครั้งความประมาทเพียงนิดเดียว อาจทำให้เราต้องเผชิญอันตรายอย่างที่ไม่คาดคิด นิทานอีสปตอนที่ 68 ลากับกระดิ่ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งชอบแอบเข้าไปในทุ่งของเพื่อนบ้านอยู่บ่อยๆ มันชอบแอบกินหญ้า กัดดอกไม้ ทำให้สวนเสียหาย แม้ว่าเจ้าของจะเตือนมันกี่ครั้งมันก็ไม่ยอมฟัง ในที่สุดเจ้าของก็หาวิธีแก้ปัญหา โดยการนำกระดิ่งเล็กๆมาผูกที่คอของมันไว้ เพื่อให้รู้ว่าเมื่อไรที่ลาตัวนี้เข้าไปในบริเวณที่ไม่ควรเข้า เสียงกระดิ่งจะช่วยเตือนทุกคน เมื่อลาเดินไปไหนมาไหน เสียงกระดิ่งก็ส่งเสียงดังกรุ้งกริ้ง แต่มันกลับรู้สึกภาคภูมิใจ มันคิดว่ากระดิ่งคือเครื่องประดับ ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าของไร่ที่ได้รับความเสียหายจากเจ้าลา ก็ใช้เสียงกระดิ่งเป็นสัญญาณเตือน สุดท้าย เจ้าลาก็ไม่ได้รับการต้อนรับที่ไหนเลย และมันก็เริ่มรู้ว่าเสียงของกระดิ่งนั้นแท้จริงแล้วเป็นเครื่องเตือนภัยถึงความผิดที่มันเคยทำไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้หลงคิดว่าเสียงชื่นชมที่มาจากความผิดคือเกียรติยศ เพราะความดีไม่ควรเกิดจากการทำผิดซ้ำซาก นิทานอีสปตอนที่ 69 ลากับแมว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาและแมวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านของชาวนา ทั้งสองต่างมีหน้าที่ของตัวเอง ลาทำงานอย่างหนัก คอยแบกของและลากเกวียนไปส่งที่ตลาด ส่วนเจ้าแมวคอยจับหนูอยู่ภายในบ้าน แม้ว่าจะมีหน้าที่ต่างกัน แต่พวกมันก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบ จนอยู่มาวันหนึ่ง เจ้าลาเริ่มรู้สึกเหนื่อยจากการทำงาน และเริ่มอิจฉาเจ้าแมวที่ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่กลับได้รับความเอ็นดูจากเจ้าของ ลาเริ่มคิดว่าทำไมเขาต้องทำงานหนักทุกวัน ในขณะที่แมวแค่นอนเล่น ก็มีคนลูบหัวและให้อาหารดีๆ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าลาพยายามเลียนแบบแมว มันย่องเข้าไปในบ้าน ยกขาหน้าขึ้นพาดตักเจ้าของ และพยายามส่งเสียงร้องคล้ายแมว แต่ด้วยขนาดตัวอันใหญ่โต และท่าทางที่ดูแปลกประหลาด กลับทำให้เจ้าของตกใจ เขาเลยสั่งให้คนงานพามันกลับเข้าไปในคอกทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเป็นตัวของตัวเอง และทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เพราะความพยายามเลียนแบบผู้อื่นโดยไม่เข้าใจความเหมาะสม อาจนำมาซึ่งปัญหามากกว่าความสุข นิทานอีสปตอนที่ 70 ลากับอีกา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลากับอีกาอาศัยอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่ง ลาทำงานหนักทุกวัน ทั้งแบกของ ลากเกวียน ช่วยงานในไร่ ส่วนอีกานั้นเป็นสัตว์เจ้าเล่ห์ ชอบบินไปบินมา มองหาช่องทางเล่นสนุกอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ลากำลังแบกของหนักผ่านทุ่ง อีกาบินผ่านมาเห็น และเกิดอยากจะแกล้งลาขึ้นมา อีกาค่อยๆบินลงมาเกาะที่หลังของลา และจิกเล่นเบาๆ ลาเริ่มรำคาญ และพยายามสลัดอีกาออก แต่ว่าเจ้าอีกากลับสนุก ส่งเสียงดัง และบินวนกลับมาเกาะอีกครั้งหนึ่ง ลาเริ่มหงุดหงิด มันรู้ว่าหากใช้แรงตอบโต้อาจเกิดเป็นเรื่องใหญ่ อีกาไม่รู้ตัวว่าความสนุกของมันกำลังรบกวนผู้อื่น มันเลยบินไปทำแบบเดียวกันกับม้าศึกตัวหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล แต่ว่าคราวนี้อีกาไม่ได้โชคดีเหมือนครั้งก่อน เพราะว่าม้าศึกไม่ได้อดทนเหมือนลา มันดีดตัวอย่างแรงจนอีกากระเด็นได้รับบาดเจ็บและต้องรีบบินหนีไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการล้อเล่นโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของผู้อื่นนั้น อาจนำภัยมาสู่ตัวเอง เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะอดทนและให้อภัยได้เสมอ นิทานอีสปตอนที่ 71 ลากับนกอินทรีกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งเดินแบกของหนักไปตามภูเขา ในขณะเดียวกันนั้น มีนกอินทรีตัวหนึ่งบินวนอยู่บนท้องฟ้า มันมองหาเหยื่อขนาดเล็กอย่างกระต่ายหรือหนูเพื่อจับกินเป็นอาหาร พอมันมองลงมาเห็นลา มันก็คิดว่าลาตัวใหญ่ก็จริง แต่เดินเชื่องช้าแบบนั้น น่าจะเป็นสัตว์ที่อ่อนแอและจับกินได้ง่าย นกอินทรีจึงโฉบลงมาอย่างรวดเร็ว และปรากฏว่าลามีแรงมากพอที่จะตอบโต้ได้ ลาใช้ขาหลังดีดเข้าใส่เต็มแรง จนนกอินทรีได้รับบาดเจ็บ ปีกของมันหัก และมันก็ไม่สามารถบินได้อีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่หลงตัวเองและประเมินผู้อื่นต่ำไป มักจะพลาดท่า เพราะความมั่นใจที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนความจริง นิทานอีสปตอนที่ 72 ลากับม้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งเดินทางร่วมกันกับม้า พวกมันต่างแบกสัมภาระให้กับเจ้าของ ลาแบกของหนักกว่าม้า เพราะเจ้าของคิดว่ามันแข็งแรงและไม่ค่อยบ่น ตลอดทางลาต้องปีนเนิน ลงเขาเดินผ่านทางขรุขระ มันเหนื่อยล้าจนเดินแทบไม่ไหว สุดท้ายเมื่อไม่อาจเดินต่อไปได้ มันจึงหันไปพิงม้าอย่างอ่อนแรง และหวังว่าม้าจะช่วยแบ่งของไปสักหน่อย แต่ว่าม้ากลับไม่ใส่ใจ มันเดินต่อไปโดยไม่ช่วยอะไร ลาก็ยังคงฝืนเดินต่อทั้งที่ตัวเองแทบหมดแรง ไม่นานหลังจากนั้นลาก็ล้มลง เพราะว่ามันรับน้ำหนักต่อไปไม่ไหว เจ้าของเห็นแบบนั้นก็เลยย้ายสัมภาระทั้งหมดไปอยู่บนหลังของม้า คราวนี้เจ้าม้าต้องแบกของหนักกว่าเดิมหลายเท่า และไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้อีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราต้องช่วยเหลือกันตั้งแต่เนิ่นๆ ดีกว่าปล่อยผ่านไป และอาจจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่หนักหนากว่าเดิม นิทานอีสปตอนที่ 73 ลากับสุนัข กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านของเศรษฐี มันทำหน้าที่แบกของลากเกวียน และมันก็ไม่เคยได้รับคำชมจากเจ้าของเลย และในบ้านหลังเดียวกันนั้น มีสุนัขตัวเล็กขนฟูตัวหนึ่ง มันไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่วิ่งเล่นอยู่ในบ้าน กระดิกหาง อ้อนเจ้าของ และวิ่งขึ้นไปนั่งบนตัก เจ้าของทั้งอุ้ม ทั้งลูบหัวมัน และให้ขนมกินบ่อยๆ เจ้าลามองดูเหตุการณ์นั้น และเกิดความอิจฉา มันคิดว่าถ้ามันทำแบบนั้นบ้าง เจ้าของอาจจะรักมันเหมือนกัน อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เจ้าของนั่งอยู่ ลาก็เดินเข้ามาในบ้าน พยายามทำตัวเหมือนหมาตัวเล็ก กระดิกหางเดินเข้าไปใกล้ และพยายามขึ้นไปนั่งบนตักของเจ้าของ แต่แทนที่เจ้าของจะชอบ เจ้าของกลับตกใจเพราะว่าลาตัวใหญ่มาก และเจ้าลาก็เผลอชนโต๊ะล้ม ข้าวของหล่นเสียหายกระจัดกระจาย เจ้าของก็เลยต้องไล่เจ้าลาออกไป พร้อมตักเตือนมันอย่างหนัก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามเลียนแบบผู้อื่น เพื่อให้ได้สิ่งที่เขามี เพราะว่าทุกคนมีหน้าที่และคุณค่าในแบบของตัวเอง นิทานอีสปตอนที่ 74 ลากับราชสีห์กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต มันคิดว่าทุกคนมองมันเป็นสัตว์โง่เง่าตัวหนึ่ง ใช้แรงงานหนัก ไม่มีใครเกรงกลัว อยู่มาวันหนึ่ง มันเดินผ่านมาเจอหนังสิงโตที่นายพรานล่าเอาไว้ เจ้าลาเลยนำหนังของสิงโตมาคลุมตัว แล้วเดินต่อไปด้วยท่าทางสง่างาม สัตว์ที่พบเห็นต่างพากันตกใจกลัว คิดว่าสิงโตปรากฏตัว พวกสัตว์ก็พากันวิ่งหนี นั่นทำให้เจ้าลารู้สึกภูมิใจมาก มันเดินผ่านมาเจอสัตว์กลุ่มเล็กๆ และมันก็ส่งเสียงทักทาย แต่ว่าเสียงนั้นกลับเป็นเสียงร้องของลา ไม่ใช่เสียงคำรามของสิงโต พอสัตว์ทั้งหลายได้ยิน ต่างก็รู้ความจริง พวกมันเลยหัวเราะเยาะเจ้าลา บางตัวถึงกับวิ่งไล่ และเจ้าลาก็ถูกจับถอดหนังสิงโตออก และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครหลงเชื่อหรือเกรงกลัวมันอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การสร้างเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็น อาจหลอกคนอื่นได้ชั่วคราว และความจริงมักจะเปิดเผยเสมอ นิทานอีสปตอนที่ 75 ลากับกระต่าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งเดินลากเกวียนไปตามทางในวันที่อากาศร้อนจัด ระหว่างทางมันเจอกระต่ายตัวหนึ่งนั่งหลบแดดอยู่ใต้ต้นไม้ กระต่ายดูสดใส สะอาดสะอ้าน ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยทำอะไรเลย มันแค่วิ่งเล่น กระโดดไปกระโดดมา เจ้าลามองดูแล้วก็เกิดความน้อยใจในโชคชะตา มันคิดว่ามันทำงานหนักทุกวัน แบกของให้กับมนุษย์ แต่เจ้ากระต่ายกลับได้ใช้ชีวิตอย่างสบาย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงของสุนัขล่าเนื้อดังขึ้นมาจากแนวป่า เจ้ากระต่ายตกใจสุดขีด และรีบกระโดดหนีด้วยความรวดเร็ว ตัวมันเองก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดพ้นจากอันตรายนี้หรือไม่ เจ้าลายืนมองเหตุการณ์นี้ และมันก็เข้าใจว่า ถึงมันจะเหนื่อยและต้องทำงานหนัก แต่ชีวิตของมันก็มั่นคงและปลอดภัย ไม่มีใครมาตามล่า ไม่มีภัยคุกคามแอบซ่อนอยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินชีวิตผู้อื่นเพียงแค่เปลือกนอก เพราะทุกคนล้วนมีบทบาทและความท้าทายที่แตกต่างกัน นิทานอีสปตอนที่ 76 ลากับงู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งเดินอยู่ในป่า มันกำลังจะเดินทางกลับบ้าน แต่ว่ามันเผลอเหยียบงูโดยไม่ตั้งใจ งูตัวนั้นโกรธจัด เพราะคิดว่าลาจะทำร้าย มันจึงกัดลาเข้าที่ขาอย่างแรง ก่อนที่จะเลื้อยหนีไป เจ้าลารู้สึกเจ็บปวดและตกใจมาก ทั้งๆที่มันไม่ได้ตั้งใจเลยสักนิดหนึ่ง แต่งูก็ไม่ได้ให้โอกาสมันอธิบายเลย พิษของงูเริ่มกระจายไปทั่วร่างกาย เจ้าลาเดินโซซัสโซเซกลับบ้านไปหาเจ้าของ และโชคดีที่ได้รับการรักษาทันเวลา และมันก็รอดชีวิตมาได้ หลังจากวันนั้น ลาก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น มันเดินช้าลงมองทุกฝีก้าว และไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆที่อาจจะเป็นภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การตัดสินใจด้วยอารมณ์โกรธโดยไม่ฟังเหตุผล อาจนำไปสู่ความเสียใจที่ไม่สามารถย้อนคืนได้ นิทานอีสปตอนที่ 77 ลากับนกกระจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งแบกกระสอบข้าวสารหนักอึ้ง มันเหนื่อยจนแทบหมดแรง ในขณะเดียวกันนั้น มีนกกระจอกตัวเล็กๆบินผ่านมา มันเห็นลาที่ดูเหนื่อยอ่อนก็รู้สึกสงสาร เลยบินมาเกาะบนหลังของลา และพูดด้วยเสียงสดใสว่า อย่าท้อนะเพื่อน เดี๋ยวข้าจะช่วย หลังจากนั้นเจ้านกกระจอกก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้า ส่งเสียงเจ้ยเจ้าเป็นจังหวะเหมือนให้กำลังใจ แม้แรงของนกกระจอกจะไม่สามารถแบ่งเบาน้ำหนักได้ แต่น้ำใจเล็กๆของมันกลับทำให้ลารู้สึกอบอุ่น มันยิ้มออกมาและก้าวเดินต่อไปด้วยกำลังใจที่มากขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาและกำลังใจแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนใจคนที่กำลังอ่อนล้าให้มีแรงเดินต่อไปได้ นิทานอีสปตอนที่ 78 ลากับเสือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ชายป่า มันไม่ใช่สัตว์ที่ฉลาดหรือกล้าหาญนัก แต่มันกลับหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าลาเดินเข้าไปในป่า โดยไม่รู้ว่ากำลังล้ำเข้าไปในเขตของสัตว์ป่า และที่นั่นมันได้พบกับเสือตัวหนึ่ง เสือตัวนี้ไม่เคยเห็นลามาก่อน มันเลยแอบซุ่มดูอยู่ห่างๆด้วยความสงสัย เพราะไม่แน่ใจว่าสัตว์รูปร่างประหลาดนี้เป็นอันตรายหรือไม่ เจ้าลาเห็นเสือแอบมองก็เข้าใจผิด คิดว่าเสือกำลังหวาดกลัวตัวเอง มันเลยยิ่งได้ใจ มันเดินเชิดหน้า ส่งเสียงร้องลั่น พร้อมทำท่าเย่อหยิ่งโอ้อวด แต่ว่าเสียงร้องของมันนั้นกลับทำให้เจ้าเสือหัวเราะ มันรู้ว่าสัตว์ตัวนี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย แต่เป็นเพียงลาที่โง่เขลาตัวหนึ่งและหลงตัวเองเท่านั้น เจ้าเสือก็เลยไม่ลังเลอีกต่อไป มันคำรามและพุ่งเข้าใส่เจ้าลาทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ที่อวดฉลาดมักเผยความเขลาของตัวเองออกมา และความหลงตัวเองโดยไม่รู้จักประมาณตนอาจนำภัยมาสู่ตัวเองได้ นิทานอีสปตอนที่ 79 นกพิราบกับมด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีมดเล็กๆตัวหนึ่งกำลังเดินหาอาหาร แต่ว่ามันเผลอก้าวพลาดและพลัดตกลงไปในน้ำเชี่ยว มดพยายามว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่ง แต่ว่าแรงของมันก็ไม่พอ กระแสน้ำพัดแรงเกินกว่าที่มันจะต้านไหว บนกิ่งไม้ใกล้ๆกันนั้น มีนกพิราบตัวหนึ่งเกาะอยู่ มันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันจึงรีบเด็ดใบไม้ใบหนึ่งและปล่อยลงไปในแม่น้ำ เจ้ามดก็รีบปีนขึ้นไปบนใบไม้อย่างทุลักทุเล และใบไม้นั้นก็ลอยพามันกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย ไม่นานหลังจากวันนั้น นกพิราบกำลังนอนพักอยู่บนพุ่มไม้ โดยไม่รู้ตัวว่ามีนายพรานคนหนึ่งแอบซุ่มอยู่ นายพรานง้างธนูตั้งใจจะยิงนกพิราบให้ได้ แต่ว่ามดตัวนั้นเห็นเข้าพอดี ก็เลยรีบเดินไปหานายพรานไต่ไปที่ขาและกัดที่ข้อเท้าของเขาอย่างแรง นายพรานสะดุ้งสุดตัวทำให้ลูกธนูพลาดเป้า และนกพิราบก็บินหนีไปได้อย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า น้ำใจที่มอบให้ผู้อื่นอาจย้อนกลับมาช่วยเราไว้ในวันที่เราไม่คาดคิด นิทานอีสปตอนที่ 80 หนูนากับเป็ด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเป็ดตัวหนึ่งชอบมาเล่นน้ำทุกเช้า มันว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน ดำน้ำหาปลาเป็นกิจวัตรประจำวัน อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เป็ดกำลังว่ายน้ำอยู่นั้น เจ้าหนูนาก็เดินผ่านมาเห็นพอดี มันยืนอยู่บนตลิ่ง มองดูเป็ดด้วยสายตาเยาะเย้ยและพูดว่า การว่ายน้ำแบบนั้นมันช่างน่าเบื่อและดูไร้สาระ ฉันวิ่งได้เร็ว การใช้ขาเดินบนดินสะดวกกว่าในน้ำตั้งเยอะ แต่ว่าเจ้าเป็ดยังคงเล่นน้ำต่อไปโดยไม่สนใจคำพูดของหนูนา อยู่มาวันหนึ่ง ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ลำธารสายเล็กๆที่เคยสงบ ก็กลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยว หนูนาที่เดินอยู่ริมทาง เผลอก้าวพลาด ลื่นตกลงไปในน้ำ มันร้องขอความช่วยเหลือ และมันก็ว่ายน้ำไม่เป็น เป็ดที่อยู่ใกล้ๆรีบว่ายน้ำเข้าไปหา และใช้ปีกของมันช่วยพยุงหนูนาเอาไว้ และกลับมาส่งที่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย หนูนาเปียกปอนไปทั้งตัว และมันก็อายจนพูดไม่ออก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกความสามารถของผู้อื่น เพราะในบางสถานการณ์ สิ่งที่เราคิดว่าไร้ค่า อาจกลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตของเราไว้